อ่านคำถามถัดไป
คือผมอยากตอบคุณจอยอย่างนี้นะครับ คือผมคิดว่า ผมจะพูดยังไงดี เอาว่า solution ว่าเศรษฐกิจพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยมันควรจะพัฒนาไปโมเดลไหน จะเดินตามอเมริกาจะเดินตามไต้หวันจะเดินตามเกาหลีจะเดินตามญี่ปุ่นไปแบบมาเลหรือจะตามเวียดนามอะไรแบบนี้ คือ ผมจะพูดยังไง มันไม่มีใครตอบได้เนาะแล้วผมคิดว่าอันนี้มันเป็น political decision แล้วคนที่จะให้คุณให้โทษก็คือ voter นะครับ ดังนั้นเนี่ยแล้วเรื่องนี้ดีเบตได้เยอะมากตกลงคุณจะเอาบทบาทรัฐเยอะแค่ไหน คุณจะเอาบทบาทรัฐน้อย คุณจะเอาโมเดลแบบจีนหรือเปล่า หรือคุณจะเปิดประเทศหรือตรงเนี้ย ผมคิดว่า คำถามคุณจอยคือบอกว่าตกลงบ้านเดิมแล้วมันจะไปข้างหน้ายังไง มันจะทุบอะไร คือ ผมอยากจะให้อย่างนี้คือสำหรับคำถามเนี่ย ผมคิดว่า หน้าที่ของพวกเราว่ามันจะไปทางไหนมันจะอะไรเนี่ยมันดีเบตถกเถียงกันได้แลกเปลี่ยนกันได้ แล้วถ้าคุณดูนโยบายเศรษฐกิจของทุกพรรคไม่ว่าจะเป็นคุณกรณ์คุณสุดารัตน์พรรคเพื่อไทยหรืออะไรเนี่ยนโยบายการพัฒนาอุตสาหกรรมไป IoT ไป tech อะไรเนี่ยมันก็พูดคล้ายๆกันหมดนะ ผมคิดว่าปัญหาของประเทศไทยตอนนี้คือการทำลายโซ่ตรวนที่มันพัฒนาพันธนาการการปลดปล่อยศักยภาพของประเทศออก แล้วมันจะพัฒนาไปยังไง มันจะเดินไปเอาตลาดนำหรือเอารัฐนำนิดหน่อยเอาตลาดนำนิดหน่อยผมคิดว่าเรื่องพวกนี้ถกเถียงกันได้
อือฮึ
แต่ปัญหาคือมันมีโซ่ตรวนที่ใหญ่มากที่มัน ปิดกั้นการ พัฒนาปิดกั้นความสว่างไสวเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามไว้ซึ่ง พลังการผลิตของประเทศอะ ตราบใดที่เราไม่สามารถทำลายโซ่ตรวนนี้ได้ เลิกพูดเลยครับ จะใช้ตลาดนำหรือจะใช้รัฐนำหรือจะพัฒนาเอา tech เอาอุตสาหกรรมเอาเกษตรกรรมเอาเลิกพูดเลยครับ ถ้าคุณทำลายโซ่ตรวนนี้ไม่ได้ ผมอาจจะ bias กว่าอาจารย์ต้นในเรื่องนี้นะ แล้วเวลาผมพูดว่าโซ่ตรวนเนี่ยทุกคนน่าจะเข้าใจตรงกัน ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยคือถ้าคุณไม่จัดการเรื่องที่ มันจะเปิดประตูอะถ้าคุณไม่เปิดประตูมันปิดอยู่เพราะมีโซ่ตรวนนะคุณต้องทำลายโซ่ตรวนเพื่อเปิดประตูบานนี้ออก เป็นประตูที่จะนำประเทศไทยไปสู่ความสว่างไสว นะฮะดังนั้นถ้าตอบคำถามคุณจอยสั้นๆเร็วๆเนี่ยผมจะตอบแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องว่าจะนำยังไงจะเอาอะไรนำเอาตลาดนำเอารัฐนำจะเอา globalization เอา localization หรืออะไรเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นรายละเอียดที่พูดคุยกันได้นะครับ
อัน
การทำงานของผมนะฮะทั้งทางธุรกิจและทางการเมือง ผมมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทย ผมเห็นวิศวกร ผมเห็นช่างเทคนิค คนไทยที่มีความรู้ความสามารถ ผมเห็นนักการเงิน ผมเห็นเกษตรกรที่มีไอเดียมีศักยภาพเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะฮะแล้วผมเชื่อว่าถ้าแพลตฟอร์ม คือถ้า political platform มันได้อะ ผมเชื่อว่าประเทศไทยไปไกลกว่านี้ได้อะนะครับซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ต้นอาจจะตอบก่อนก็ได้แต่ ผมสามารถยกตัวอย่างให้ได้เลยว่าเราสามารถทำอะไรได้เราสามารถทำอะไรไม่ได้ถ้าการเมืองมัน enable ให้เราทำอะคือการเมืองตอนนี้มันเป็นการเมืองที่ปิดที่ทำให้ศักยภาพของคนไทยทั้งสังคมเนี่ยมันถูกดึงออกมาใช้ไม่ได้ ดังนั้นมันสำหรับผมในแง่หนึ่งนะฮะในแง่หนึ่งพูดแบบสุดโต่งไปเลยเนี่ยมันป่วยการที่จะมาพูดเรื่องอื่นนะ ในแง่อันนี้สุดโต่งมากๆนะอันนี้พูดแบบสุดโต่งไปเลยนะมันป่วยการที่จะมาพูดเรื่องอื่นแต่แน่นอนที่สุดมันต้องพูดเพราะว่า จะประชาชนก็คือไม่ได้สนใจแต่เรื่องปัญหาการเมืองเนาะยังสนใจปัญหาต่างๆเยอะแล้วนะเรามีความจำเป็นต้องพูดถึงปัญหาเรื่องอื่นแต่ กลับมาเรื่องเดิมก็ตราบใดที่คุณพูดเรื่องนี้ไม่ได้เนี่ย คุณแก้ปัญหาเรื่องอื่นไม่ได้เพราะ resource allocation หรือว่าการจัดสรรทรัพยากรในประเทศเนี่ยมันจะบิดเบี้ยวไปหมดทรัพยากรที่มีอยู่ในประเทศจะถูกใช้ไปอย่างบิดเบี้ยวจะถูกใช้ไปอย่างไม่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนอะไรแบบนี้พลังทั้งเวลาทั้งพลังกายพลังใจมันจะไม่ได้ถูก ใช้ของคนในชาตินะฮะของคนทั้งประเทศของคนทั้งสังคมเนี่ยมันจะได้ไม่ถูก ใช้ไปเพื่อผลักดันประเทศเพื่อความก้าวหน้าความเจริญความยิ่งใหญ่เกรียงไกรถ้าคุณจะใช้ศัพท์แบบเก่าๆนะของประเทศมันจะไม่ได้ถูกใช้ไปในเรื่องพวกนี้ นะ